พังงาเป็นเมืองสงบริมฝั่งทะเลอันดามัน โดดเด่นด้วยตัวเมืองที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแห่งขุนเขา มนต์เสน่ห์ของพังงาคือความหลากหลายของธรรมชาติ ที่นี่จึงกลายเป็นจุดหมายปลายทางของนักเดินทางจากทั่วโลกอ่าวพังงาเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดพังงา ท้องทะเลที่เต็มไปด้วยเกาะแก่งน้อยใหญ่ รูปร่างแปลกตา เรียงรายทั่วอ่าว ที่นี่จะทำให้ทุกคนได้เพลิดเพลินไปกับการนั่งเรือ ชมทิวทัศน์ความงามเหนือผิวน้ำภายในพื้นที่ของอ่าวพังงาจะมีแท่งหินขนาดใหญ่ที่ตั้งโดดเด่นในทะเลบริเวณปากอ่าว ซึ่งถ้ามองจากระยะไกลแล้วจะดูคล้ายกับตะปูขนาดยักษ์ตอกลึกลงไปในทะเล ที่นี่จึงได้ชื่อว่าเขาตะปูชุมชนบ้านบางพัด ที่นี่คุณจะได้สัมผัสกับวิถีชุมชนชาวไทยมุสลิม และวิถีชีวิตของชาวประมงพื้นบ้าน และแน่นอนว่าเมื่อมาถึงที่นี่ คุณจะได้อิ่มอร่อยกับอาหารทะเลสดๆที่หลากหลาย ท่ามกลางบรรยากาศที่ยังคงความเป็นธรรมชาติไว้อย่างสมบูรณ์ถ้ำพุงช้างเป็นถ้ำขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ใจกลางของเขาช้าง ภายในถ้ำมีสายน้ำไหลผ่าน และเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่สวยงาม สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่พบเห็นสัมผัสกับโลกใต้น้ำที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ หมู่เกาะที่ตั้งอยู่ในทะเลอันดามัน ที่นี่ถือเป็นห้องเรียนธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบ และเป็นระบบนิเวศที่หลากหลายที่สุดในท้องทะเล และถูกยกให้เป็นหนึ่งในสิบอันดับแหล่งดำน้ำที่สวยที่สุดในโลกอีกด้วย หมู่บ้านมอแกน ชุมชนพื้นเมืองที่ร่อนเร่ตามเกาะแก่งในทะเลอันดามันมามากกว่าร้อยปีด้วยวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์จึงทำให้ชุมชนแห่งนี้มีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร ล่องแพไม้ไผ่ ชมธรรมชาติแบบชิลๆกันที่วังเคียงคู่ อีกหนึ่งเส้นทางสำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสกับความสดชื่นของสายน้ำใสและล่องลอยท่ามกลางความเขียวชอุ่มของต้นไม้ตลอดทั้งเส้นทาง จุดชมวิวเสม็ดนางชีเป็นจุดชมวิวยอดฮิตของจังหวัดพังงา จากจุดนี้คุณจะสามารถมองเห็นวิวเขาหินปูนของอ่าวพังงา ในมุมสูงแบบไร้สิ่งใดมาขวางกั้น ที่นี่เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของบ้านเราเลยทีเดียว หากจะหาจุดชมทะเลหมอกของพังงาต้องยกให้วิวทะเลหมอกที่เขาไข่นุ้ย ด้วยความสวยงามของทะเลหมอกและภูเขาสูงสลับซับซ้อน จึงทำให้ที่นี่กลายเป็นจุดชมทะเลหมอก ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพังงา เขาหน้ายักษ์ ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติหาดท้ายเหมืองเขาลำปี ที่นี่มีโขดหินรูปทรงแปลกตาแต่แฝงไปด้วยความสวยงามและที่สำคัญที่นี่มีชายหาดที่สวยงามและน้ำที่ใสมาก เกาะยาวสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการพักผ่อนท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบและธรรมชาติที่สวยงามโดดเด่นด้วยชายหาดที่เต็มไปด้วยทรายขาวละเอียดน้ำทะเลใสสะอาดทำให้ที่นี่ได้ฉายาว่ามัลดีฟเมืองไทย น้ำพุร้อนปลายผู้ ไม่น่าเชื่อว่าที่นี่จะมีทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็นอยู่ในลำธารเดียวกัน แถมยังรายล้อมไปด้วยธรรมชาติที่ร่มรื่น เหมาะกับการมาพักผ่อนและชมความงามของธรรมชาติ ตื่นตาตื่นใจไปกับการล่องเรือชมความสมบูรณ์ของธรรมชาติที่คลองสังเน่หรือ Little Amazon สถานที่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้และรากไม้เลื้อยที่ดูเหมือนงานศิลปะ รวมถึงต้นไทรโบราณอายุนับร้อยปี วัดราชอุปถัมภ์หรือวัดบางเหรียง เป็นวัดเก่าแก่ที่มีความงดงามและอลังการ โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมแบบลังกาและอยุธยา และยังเป็นวัดที่มีชื่อเสียงในด้านการเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของอำเภอทับปุด พังงาพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยว ด้วยที่พักหลากสไตล์ ท่ามกลางธรรมชาติของขุนเขาและท้องทะเล ที่สามารถตอบโจทย์ได้ทุกความต้องการ นอกจากนี้ยังพร้อมบริการด้วยอาหารหลายรูปแบบที่จะทำให้การพักผ่อนของทุกคน มีความสุขที่สุดในทุกช่วงเวลา หากการเดินทางของคุณคือการเปิดมุมมองใหม่ให้กับชีวิต และเปิดโอกาสให้ตัวเองได้สัมผัสกับสถานที่แปลกใหม่ที่ไม่เหมือนใคร ไม่ว่าคุณจะเลือกพักผ่อน ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม หรือการได้เพลิดเพลินไปกับกิจกรรมการท่องเที่ยวแบบชิลๆท่ามกลางสายน้ำและป่าเขา หรือเลือกก้าวสู่เส้นทางสาย adventure ที่แตกต่าง พังงาคือคำตอบของการเดินทางในครั้งต่อไปของคุณ เพราะที่นี่ไม่ได้มีดีแค่ทะเล